สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าถึงผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนานะคะ
ที่ผ่านมาศูนย์ได้จัดอบรมถ่ายทอดความรู้และเปิดโอกาสให้เกษตรกรนักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เกิดเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันในระดับชุมชนทำให้ครัวเรือนมีอาหารปลอดภัยมีรายได้เสริมและลดรายจ่ายในครัวเรือน ผลที่ชัดเจนคือชุมชนมีความเข้มแข็งเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและเป็นศูนย์กลางในการขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน
ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้สอนให้เราเห็นว่า ความพอเพียงไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการลงมือทำ
โคกหนองนาพอคอ ดีกว่าที่คิด
มาร่วมรักสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน เพื่อชุมชนของเราในอนาคต
โคกหนอง